สวัสดีค่ะนภัสวรรณ กาญจนจักรนะคะ ที่ปรึกษาด้าน Food Safety และ Cosmetic นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะคะ ประมาณประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าลูกค้าต่างประเทศนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องอาหารปลอมปนเนาะ ซึ่งอาหารปลอมปนเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือคำว่า food fraud นะคะ อาหารปลอมปนคืออะไรก็คืออาหารนะคะ ที่ไม่ตรงตามที่ผู้บริโภคต้องการนะคะ อาหารปลอมปนมี สอง แบบนะคะ คือปลอมแบบกินได้ กับปลอมแบบกินไม่ได้นะคะ ปลอมแบบกินไม่ได้ก็คือเช่นที่เราเจอเรื่องปลาหมึกปลอม ไข่ปลอม ข้าวสารปลอมนะคะ ข่าวล่าสุดก็คือไส้อ่อนปลอมนะคะ หรือปลาหมึกแห้งปลอมเนี่ยก็ทำมาจากยางพาราผสมสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าที่ประเทศจีนเนาะเจอข่าวว่ามีซาลาเปาไส้หมูสับปลอมก็คือทำทำด้วยตัวไส้เนี่ยคือไปเอากระดาษลังอะค่ะมาย่อยด้วยเคมีนะคะ ให้มันเปื่อยแล้วก็ปรุงรสเนาะซีอิ๊วน้ำปลาอะไรเข้าไปแล้วก็ไปสับรวมกับเศษหมูนะคะ แล้วก็ไปปั้นเป็นไส้หมูสับอันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นปลอมแบบกินไม่ได้ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นเช่น ขนมจีนน้ำยาปนทิชชู่เพราะทิชชู่กินไม่ได้นะคะ ส่วนอาหารปลอมปนที่กินได้เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นหลายแบบนะคะ เช่น ใช้วัต เขาเรียกอะไรคะใช้วัตถุดิบทดแทนนะคะ เช่นพริกราคาแพงมากเลยแล้วเราไปซื้อพริกป่นที่ตลาดเนี่ยอาจจะเจอพริกป่นกินเอ๊ะทำไมไม่เผ็ดเลยก็คือไปเจออะไรคะใบกระท้อนเอามาคั่วแล้วก็ปั่นรวมกับพริกป่น ซึ่งการกินใบกระท้อนเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นของที่ที่ทานไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะปนมาเพราะเราซื้อพริกป่นเราต้องการกินพริกนะคะ หรือว่ามีการปลอมปนที่มันเป็นวัตถุดิบชนิดพิเศษ เช่นเขาลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอ่าสมมุตินะคะมะเขือแบบออร์แกนิกก็คือปลูกแบบว่าไม่ใช้เคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลย แต่ปรากฏว่าวัตถุดิบเนี่ยมีไม่เพียงพอทางซัพพลายเออร์หรือผู้ขายเนี่ยก็เลยไปเอามะเขือเปราะที่ไม่ได้ออร์แกนิกอะค่ะมาปนให้เราเข้าโรงงานเรา เราก็จะเข้าข่ายว่าเราเจออาหารปลอมปนแบบที่กินได้นะคะ ก็คือมะเขือมันก็คือมะเขือเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันที่ว่ามันมีทั้งออร์แกนิกกับแบบไม่ออร์แกนิกนะคะ ฉะนั้นการประเมินความเสี่ยงที่เราจะเจออาหารปลอมปนเป็นระดับไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น วี เอ ซี ซี พี ซี ซี พี ตัวนี้ก็คือย่อมาจาก ยืมมาจากคำ HACCP นะคะ ก็คือเป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสเจออาหารปลอมปนไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบกินได้ หรือแบบกินไม่ได้นะคะ ซึ่งทางโรงงานเนี่ยต้องประเมินความเสี่ยงไว้ว่าวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอการปน ปลอมปนมาไม่ว่าจะเป็นปลอมแบบกินได้หรือกินไม่ได้เป็นระดับไหนนะคะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ